ก่อนทำการเตรียมของต่างๆนะคะ ก็ได้มีการล้างมือแล้วก็ใส่เจลแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มือสะอาดดีนะคะ วันนี้จะเสนอวิธีการผสมเครื่องดื่มง่ายๆ ซึ่งดื่มแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ก็คือเครื่องดื่มที่แพลคิดเองแล้วกัน ชื่อว่าพีชพรุนนะคะ นางเอกของเราเนี่ยแพลก็จะเลือกเป็นเครื่องดื่มที่ เป็นบรันดีนะคะ แอลกอฮอล์ 3% เท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นพีช เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ให้ความทั้งหอมทั้งหวาน แล้วก็แอลกอฮอล์ไม่จัดไม่จ๋านะคะ แล้วก็ความชอบส่วนตัวชอบพรุน ชอบกลิ่นพรุน แล้วก็ ส่วนผสมของพรุนเนี่ยช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่ายด้วยนะคะ เพราะชอบมากๆเลย นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำพรุนเข้มข้นนะคะ แล้วนอกจากการที่เขาช่วยเรื่อง ระบบขับถ่ายเนี่ย ก็คือในนี้ก็จะมีวิตามินซีด้วยนะคะ ก็คือดื่มคลายร้อนได้แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมี ตัวตกแต่ง นะคะ มีสลัด มีขนมที่เป็นกรวยสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเยลลี่ สีแดงนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะ เทไปเลยจ้ะ เทตัวพีชบรันดีไปประมาณนี้ นะคะ ประมาณครึ่งของ กระป๋องนี้นะคะ จากนั้นก็ผสมง่ายๆ ตัวลูกพรุน นะคะ นิดเดียวพอ ถ้าเกิดใส่หมดขวดคือระบบขับถ่ายจะดีเกินไปนะคะ เอาความหอมความได้ รับรู้ถึงรสพรุนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวชอบกลิ่นวานิลา ขอใส่นิดหนึ่ง นะคะ อยากจะแบบดูดทั้งทีอะให้มันได้ทั้งกลิ่นพรุนกลิ่นพีชแล้วก็กลิ่นวานิลาเลยนะคะ การตวงของแพรวก็จะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ตัวนี้ไม่มีรสชาติไม่มีความขมนะคะ มีเพียงแค่กลิ่นของวานิลาเท่านั้น แล้วก็คนเลย นะคะ กลิ่นตีขึ้นมาเลยจริงๆนะคะ ต่อไป ใส่น้ำแข็งค่ะ ฟินิชก็จะแบบนี้นะคะ อยากจะใส่ลูกสลัดนะคะ เข้าไป ได้กลิ่นสลัดนิดหนึ่งนะคะ สามารถทานได้เปรี้ยวหวานลงตัวนะคะ แล้วก็ดูดขึ้นมาเนี่ย รับรู้ได้ทุกกลิ่น พีชประมาณสัก 2% แล้วก็ลูกพรุนโดดเด่นขึ้นนิดนึง แล้วก็ได้กลิ่นวานิลาหอมหวานนิดนึง ได้กลิ่นทุกอย่างเลย ดื่มแล้วสดชื่นไม่หวานเกินไป ไม่เปรี้ยวเกินไปนะคะ ดื่มแล้วได้ประโยชน์เพราะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างที่ไม่ว่าจะวิตามินซีในลูกพรุน วิตามินซีในสละ วิตามินซีใน พีช มีประโยชน์ในช่วงนี้มากๆในช่วงโควิดนะคะ อัดวิตามินซีเข้าไปเยอะๆนะคะ แต่ว่าทานแค่ ดื่มแค่วันละแก้วก็น่าจะเพียงพอนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็เดี๋ยว อ้วนโดนน้ำตาล โอเค วันนี้ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ง่ายๆหาซื้อแถวบ้านนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบต่างๆไม่กล้าไปห้างค่ะ แต่ว่าได้ความ แอลกรุบๆนะคะ แล้วก็ได้ความสดชื่นเน้นๆเลยนะคะ ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ พีชพรุนค่ะ